หน้าที่ของนาคราชกับงานภัยพิบัติธรรมชาติ ในปัจจุบันเริ่มมีหลายคน เริ่มทราบความเชื่อมโยงของพญานาคกับภัยธรรมชาติผ่านทางสมาธิบ้าง เทพบางฝ่ายมาส่งข้อมูลผ่านความฝันบ้าง ถึงแม้ภาพได้รับยังไม่ชัดเจน แต่เป็นเสมือนการเตือนว่า วันเวลาของงานครั้งใหญ่ ได้ใกล้เข้ามามากแล้ว ตามวลีที่กล่าวว่า ความลับไม่มีในโลก เป็นเพียงว่าจะรู้ช้าหรือเร็ว หรือถึงเวลาที่พระท่านเห็นสมควรแก่การเปิดเผยให้ทราบ เมื่อค่อยๆได้รับข้อมูลมากขึ้นทราบว่า กองทัพนาคราช มีรายชื่อของบุคคลที่จะได้รับการคุ้มครอง และเริ่มส่งบริวารไปดูตามบ้านของบุคคล ตามบัญชีรายชื่อ เพื่อให้มีการคุ้มครองป้องกัน บุคคลเหล่านี้คือผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบในทุกสายการปฏิบัติธรรม ไม่มีการแบ่งแยกสาย ตรงนี้ทำให้ทราบว่า งานด้านภัยพิบัติของกองทัพนาคราชมีระบบ มีขั้นตอนในการทำงาน รวมถึงมีหน้าที่ช่วยเหลือคนดี ให้อยู่รอดปลอดภัยจากภัยพิบัติ ตามกรรมตามวาระ ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายกับการส่งกองกำลังทหารเข้าเคลียร์พื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทหารไม่ได้มีหน้าที่ทำร้ายคนดี แต่การทำหน้าที่ก็อาจมีผลกระทบกระเทือนบ้าง ตลอดจนทหารมีหน้าที่เข้ากู้ภัยช่วยเหลือประชาชน ในกรณีภัยพิบัติต่างๆ เช่น น้ำท่วมและอื่นๆด้วย กองทัพนาคราชก็มีหน้าที่คล้ายกองกำลังทหาร ภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายๆอย่าง ก็ล้วนมาจากฝีมือมนุษย์ที่ทำให้โลกขาดความสมดุล และมนุษย์ทำลายล้างกันเอง จนฝ่ายโลกทิพย์ตลอดจนฝ่ายต่างๆ ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเข้ามายุ่งเกี่ยว หน้าที่ของกองทัพนาคราชเกี่ยวกับภัยพิบัติก็คือ ปกป้องพระศาสนาจากฝ่ายมาร ป้องกันพุทธศาสนาขนาดเกิดภัยพิบัติ ช่วยเหลือคนดีขนาดเกิดภัยพิบัติ นาคาธิบดีแห่งไตรยุค ผู้อยู่เหนือภัยธรรมชาติ กล่าวว่ากลุ่มนาคราชหมายถึงไม่ใช่มีเพียงนาคราชท่านเดียว แต่เป็นการรวมตัวของนาคราชสามพี่น้อง ผู้รับหน้าที่หลักดูแลยุคทั้งสาม ในการดูแลปกป้องพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระองค์แรก สมเด็จองค์ปฐม เรื่อยมาจนถึงยุคพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และรวมถึงนาคราชผู้รับหน้าที่จะดูแลในอนาคตกาล สมัยที่พระอริยเมตไตรมาตรัสรู้ธรรม เรียกรวมว่าไตรยุคคืออดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมเป็นหนึ่งมาช่วยกันดำเนินงาน แต่ละท่านมีจำนวนเศียรขนาดสีแตกต่างกัน แต่ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เมื่อรวมจำนวนบริวารของแต่ละท่าน ก็มากมายประดุจดังกองทัพ บ่งบอกว่างานครั้งนี้เป็นงานที่สำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่สมควรจารึกไว้ ในการกำหนดสัญลักษณ์แทนนาคาธิบดีแห่งไตรยุค เนื่องจากแต่ละท่านมีลักษณะแตกต่างกัน เพื่อความสะดวกทุกท่านตกลงให้ใช้เป็นรูปนาคราชสามเศียร เรียกนามรวมว่าสีติกะนาคราช และให้มีรูปของพระพุทธเจ้า หรือเครื่องหมายของพระรัตนตรัยควบคู่กันไปเสมอ ด้วยพวกท่านมีหน้าที่ดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาในสามยุค มิใช่มาสร้างลัทธิใดๆ ตามที่ได้กล่าวไว้แล้วข้างต้น พญานาคเป็นผู้มีพลังพิเศษเกี่ยวกับความเป็นไปของแผ่นดินและผืนน้ำ งานในส่วนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญด้านแผ่นดินและผืนน้ำของโลกครั้งนี้ ทั้งสามภพจึงมีมติให้เป็นหน้าที่ของศรีติกะนาคราชธิบดีแห่งไตรยุค เป็นกองหน้าในการดำเนินงาน นาคาธิบดีแห่งไตรยุคกับกองกำลังอภิญญา งานของกลุ่มนาคาธิบดีแห่งไตรยุคทำงานเป็นระบบเชื่อมโยงกับงานของกลุ่มพระอริยสงฆ์ที่บุคคลทางโลกเรียกว่าคณะปู่ใหญ่เทพโลกอุดร เปรียบเหมือนหน่วยงานในบริษัทเดียวกัน แต่ต่างแผนกต่างหน้าที่ โดยทำงานประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน หากงานของแผนกหนึ่งมีการเลื่อนกำหนดงาน หรือปรับปรุงแผนงาน แผนกอื่นก็ต้องเลื่อนหรือปรับตามกัน เพื่อให้สอดคล้องและสนับสนุนกัน สิ่งนี้จึงเป็นลักษณะเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่สิ่งตายตัว เกินกว่าที่มนุษย์จะเปิดตำรา หรือทำนายได้แม่นยำ จึงกล่าวได้ว่า มนุษย์ทำนายหรือจะสู้ฟ้าลิขิต หน้าที่ของคณะหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร ดูแลเตรียมงานการรับรองภัยพิบัติทั้งหมดเช่น การเตรียมกองกำลังผู้มีอภิญญาพลังจิตเพื่อดำเนินงานต่างๆ การคัดกรองรายชื่อของบุคคลผู้ปฏิบัติดีและมีจิตใจดีงามจากบุคคลทุกสายการปฏิบัติธรรม การเตรียมสถานที่หลบภัยเสบียงอาหาร การเคลื่อนย้ายบุคคลเข้าสู่สถานที่หลบภัย การรักษาเอกสารสำคัญ ตลอดจนองค์ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆจากภัยพิบัติ ฝ่ายสนับสนุนให้ความช่วยเหลือประสานงานกับกลุ่มบุคคลทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ การประสานงานกับฝ่ายดำเนินการภพภูมิต่างๆ ตัวอย่างการประสานงาน ก่อนเกิดสึนามิในไทย คณะหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร กำหนดจุดตึงแผ่นดินในบางส่วนของประเทศไทย ไม่ให้เคลื่อนตัวรุนแรงตามแผ่นดินไหว โดยแต่ละจุดที่ถูกกำหนด ทางนาคาธิบดีแห่งไตรยุคได้ส่งบริวารนาค ไปทำการอารักขาและตึงแผ่นดินไม่ให้เคลื่อนจนกว่าจะถึงวาระ เช่นบริเวณเขื่อนจังหวัดกาญจนบุรี จิตใจที่ดีงามคือความรอด เรื่องของภัยพิบัติเป็นเรื่องที่รู้เพื่อเตรียมกายเตรียมใจ เตรียมกายให้พร้อม โดยยังดำเนินชีวิตทำกิจกรรม ทำงานตามปกติ ไม่ตื่นตระหนกหรือกังวลเกินขอบเขต การเตรียมใจคือการฝึกจิต ยึดมั่นในความดี ในทางพุทธคือการรักษาศีลห้า ฝึกสมาธิ และแผ่เมตตาให้มากๆ ด้วยจิตใจที่ดีงาม และมีการเตรียมกายเตรียมใจที่ดี จะส่งผลให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในรูปแบบแตกต่างกัน เช่น รอดด้วยผลแห่งกรรมดีของตน ได้รับคำเตือนจากกัลยาณมิตร และนำพาให้รอดพ้นด้วยกัน ได้รับคำเตือนจากพระสุปันโน และนำพาให้รอดพ้น ได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพนาคราช ให้ผ่านพ้นวิกฤตเฉพาะหน้าขนาดเกิดภัยพิบัติ สำหรับบุคคลพิเศษ ได้รับการช่วยเหลือโดยตรงจากกองกำลังอภิญญาของหลวงปู่ใหญ่ พาไปยังสถานที่ปลอดภัยอื่นๆ เช่น การช่วยเหลือจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ปัจจุบันทั้งทางวิทยาศาสตร์และจิตศาสตร์ ได้เชื่อมโยงแนวโน้มแห่งภัยพิบัติธรรมชาติ ไปในแนวทางเดียวกัน จึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรตระหนัก และเตรียมการด้วยความไม่ประมาท แล้วพวกคุณแต่ละคนล่ะครับ เลือกทางเดินให้ชีวิตของตัวเองหรือยัง การทำในสิ่งดีงาม หรือการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือไม่ก็ตาม ความดีงามเหล่านั้นก็ไม่ได้สูญหายไปไหน สิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่กับตัวท่านเอง ไปตราบจนนานเท่านาน นานเกินกว่าที่ทุกท่านจะรู้ได้ ท่านเคยรู้สึกบ้างไหม ว่าทำไมเวลาที่ท่านทำความดี ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ทำไมเรากลับรู้สึกสุขใจอย่างบอกไม่ถูก และนี่เป็นเรื่องราวของหน้าที่ของนาคราชกับงานภัยพิบัติธรรมชาติ และกองกำลังอภิญญา สำหรับเรื่องราวนี้ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ และไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องราวของนาคราชหรือกองทัพนาคราช ที่ยังคงช่วยปกป้องพระพุทธศาสนา หรือปกป้องคนที่มีศีลมีธรรม คนที่ทำความดี ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่าการทำความดีจะทำให้เรารอดพ้นจากบ่วงกรรมต่างๆ และวันนี้รายการพญานาค ก็ขอให้บุญบารมีนาคราช ช่วยคุ้มครอง ช่วยปกป้องรักษา คุ้มภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะครับ วันนี้รายการพญานาค ขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และวันนี้รายการพญานาค ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ